สวัสดีครับ มาต่อหัวข้ออธิบายโค้ดบันทึกรายการนะครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับฟอร์มกรอกรายละเอียดของลูกค้านะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ใน confirm detail.php นะครับ เราไปโฟกัสที่ฟอร์มนะครับ มาดูว่าฟอร์มนี้มีการ action ไปที่ไฟล์ไหน ก็คือ action ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า saveorder.php นะครับ เพื่อที่ต้องการรับข้อมูลจากฟอร์มแล้วก็จาก session cart ครับ shopping cart ครับ ไปเก็บลงในตารางอีกทีหนึ่งนะครับ ไปเก็บลงในตารางอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ saveorder.php ใน saveorder.php ครับ ก็มีการเปิดใช้งาน session ครับ session start แล้วก็ include ไฟล์เชื่อมต่อฐานข้อมูล แล้วก็ประกาศตัวแปรที่มาจากฟอร์มนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ เป็นรูปแบบของ transaction ครับ ใช้ begin commit แล้วก็ rollback นะครับอ่ะเรามาโฟกัสตรง begin กับ commit ก่อนครับ ใน begin ครับจะมีการบันทึกข้อมูลนะครับ เข้าไปในตาราง order detail อ่ะนะครับ ในตัว begin นะครับ อธิบายใหม่นะครับ จะมีการบันทึกข้อมูลเข้าไปในตารางชื่อว่า tbl order นะครับผม แล้วก็มีการ select max เอา ID ล่าสุดออกมานะครับผม แล้วก็สร้าง session card ในนี้ครับ for each นะครับ query ข้อมูลออกมา แล้วก็ไปบันทึกรายละเอียดของสินค้าและก็บริการในตาราง tbl_order detail อีกทีหนึ่งนะครับ รูปแบบของ commit ครับ ก็คือถ้า query 1 และก็ query 4 ทำงานได้ถูกต้องนะครับ ถึงจะมีการบันทึกข้อมูลเข้าไป แล้วก็ unset หรือว่า clear session shopping cart ออกไป แต่ถ้าบันทึกตัวไหนตัวหนึ่งไม่ได้นะครับ มันก็จะ rollback คือไม่บันทึกลงในตารางไหนเลยนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้นะครับผมทีนี้ครับ เรามาไล่ step กันก่อนนะครับ ให้เปิดคอมเมนต์ที่ผมทำไว้ตรงนี้ครับเราจะได้รู้ว่าใน session แล้วก็ตัว method post ที่ส่งมาจากฟอร์ม confirm detail เนี่ย มันมีอะไรมาบ้างนะครับ เราต้องไล่ step กันก่อนนะครับผม refresh หน้านี้แล้วก็ลองกรอกรายละเอียดลูกค้าครับยี่ห้อครับ ขอกรอกแบบเป็นข้อมูล demo แล้วกันนะครับผม ให้มันทำงานได้ก่อนนะครับคลิกบันทึกครับ ยืนยันครับเห็นไหมครับ มาโฟกัสข้อมูลที่ถูกส่งมาที่ไฟล์ที่ชื่อว่า saveorder.php นะครับ method post ครับ ข้างบนมีอะไรบ้างก็จะมีนี่ครับ ตรงนี้เป็น method post ที่มาจากฟอร์มที่เราได้กรอกรายละเอียดเข้าไปเมื่อกี้ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ครับเป็น session ครับ MID มาจาก session จากการล็อกอินก็คือ ID ของสมาชิกนะครับ M underscore level คือ staff ก็คือ level ของพนักงานที่มีการล็อกอินเข้ามา แล้วก็ที่เป็น shopping cart ครับ shopping cart ตัวนี้เป็น session ครับที่มาจากการที่เรา add นะครับสินค้าเข้าไปในตะกร้าของเรานะครับ 2 คือ ID ของสมาชิก 1 คือจำนวนนะครับเอาใหม่ครับ 2 คือ ID ของสินค้าแล้วก็บริการ ส่วนหนึ่งนี่คือจำนวนของสินค้าและก็บริการที่มีการ add เข้ามานะครับ ด้านล่างครับเป็นข้อมูลที่เรากรอกจากฟอร์มส่งมานะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราเช็คแล้วว่ามันมีข้อมูลมาจากฟอร์ม เราก็มาประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์มนะประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์ม จากนั้นครับเราจะไปเซฟข้อมูลลงในตาราง tbl_order ก่อนนะครับ ข้อมูลที่เซฟลงไปครับก็จะมี staff ID ก็คือรหัสพนักงาน อันนี้เป็นสถานะนะครับ ราคารวมนะครับ ยี่ห้อรถนะครับ ประเภทรถนะครับอ่ะทะเบียนรถนะครับ แล้วก็ class name ก็คือชื่อลูกค้า class phone ก็คือเบอร์โทรลูกค้า แล้วก็ order date ก็คือวันเดือนปีที่มีการบันทึกข้อมูล order นี้เข้าไปนะครับ นี่คือ query ตัวแรก ก็คือ insert เข้าไปในตาราง tbl_order นั่นเอง ต่อมาครับ ในบล็อกนี้นะครับ ก็คือการไป query ข้อมูล max order ID นะครับ max order ID นะครับ พูดง่ายคือเอา ID order ID ล่าสุดออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรชื่อนี้อ่ะนี่ครับ เพื่อเอาไปใช้ข้างล่างต่อนะครับ จากนั้นครับ for each ครับ shopping session shop session shopping cart เหมือนเดิมเลยกับเหมือนหน้า cart เลยนะครับ ก็มา query ข้อมูลสินค้านะครับ แล้วก็บริการจากตาราง tbl_product นะครับผมประกาศตัวแปรนะครับ ราคาคูณด้วยจำนวนแล้วก็วันเดือนปีที่มีการสร้างตัว order ตัวนี้ จากนั้นเราก็ไปเซฟข้อมูลลงในตารางที่ชื่อว่า tbl_order_detail อ่ะนี่ครับ โดยมี value ดังนี้ครับก็คือ reference order id ก็คือ order id ล่าสุดนะครับ p_id ก็คือ id ของสินค้าแล้วก็บริการ p_qty ก็คือจำนวน อันนี้เป็นราคารวมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือวันเดือนปีที่มีการสร้างออเดอร์ตัวนี้ครับ นี่ครับผม อันนี้คือตัว query 4 นะครับผม ถ้า query 4 query 1 แล้วก็ตัวแปร query 4 ทำงานได้ถูกต้องนะครับ commit ครับ แล้วก็ save ข้อมูลลงในตาราง tbl order แล้วก็ tbl order detail แล้วก็ unset นะครับ หรือว่า clear session shopping cart ออกไป แต่ถ้าไม่สำเร็จหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น query 1 หรือว่า query 4 นะครับ มันจะไม่บันทึกข้อมูลลงในตารางไหนเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นแจ้งเตือนว่า บันทึกข้อมูลไม่สำเร็จกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ นะครับผมแล้วก็จะเด้งกลับไปที่ หน้าเดิม นะครับผมแล้วก็ถ้าทุกอย่างบันทึกข้อมูลสำเร็จนะครับนี่ครับใช้ตัว JavaScript นะครับวิ่งไปที่หน้า print นะวิ่งไปที่หน้า print order นะครับผมลองดูนะครับ ข้างบนนะครับ ปิดคอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ back กลับไปก่อนครับ back กลับไปก่อนนะครับ ขอ refresh ใหม่ครับ นะครับขอ refresh หน้าใหม่นะครับ แล้วก็ ขอกรอกรายละเอียดยี่ห้อรถครับ ขอกรอกเป็นข้อมูลทดสอบไปก่อนแล้วกันนะครับผม ทะเบียนนะครับ แล้วก็ชื่อลูกค้า แล้วก็เบอร์โทรนะครับ คลิกบันทึก แล้วก็ยืนยันคลิกโอเค นี่ครับ บันทึกเสร็จแล้วครับ มันก็จะเก็บข้อมูลเข้าในตารางเรียบร้อยแล้ว นะครับ ซึ่งตารางที่เก็บเข้าครับ ก็จะมีตารางที่ชื่อว่า tbl_order เราให้ดูข้อมูลนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ID 17 นะครับ ID ล่าสุดที่มีการเพิ่มข้อมูลเข้าไปเมื่อกี้ นะครับ แล้วก็ order detail ครับ ไปดู ID ล่าสุดครับ นี่ครับ order ID 17 นี่ครับ นะครับ เข้าข้อมูลเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผมแล้วก็เรียกมาแสดงในหน้านี้อีกทีหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวผมลองเคลียร์ข้อมูลออก 2 ตารางนะครับ ก็จะมีตาราง tbl order นะครับ วิธีเคลียร์ข้อมูลครับไปที่ operation เลื่อนลงมาด้านล่างครับ คลิก empty the table ครับ นี่ครับ แล้วก็ confirm ครับ คลิกโอเค คลิก browse นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีข้อมูลแล้วนะครับ ต่อไป order detail ครับทำเหมือนกัน operation แล้วก็ empty the table ครับ เพื่อเคลียร์ข้อมูลทิ้งให้หมดเลย นะครับผมไม่มีข้อมูลแล้วนะครับเราลองเลือกรถขึ้นมาใหม่ครับ ทำรายการครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดครับ นะเป็น ข้อมูล demo นะครับ เป็นข้อมูล demo นะครับ คลิกบันทึก คลิกโอเค เห็นไหมครับ ข้อมูลเข้ามาแล้วครับลองดูในตารางของเราครับ ตารางก็จะมีตาราง order tbl order แล้วก็ tbl order detail นะครับ คลิกดูเห็นไหมครับ มีข้อมูลเข้ามาแล้ว แล้วก็ order detail ครับนี่ครับ มีข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับผมสรุปว่าไฟล์ save order นะครับ เป็นไฟล์ที่รับค่าจากตัวแปร session shopping cart แล้วก็จากฟอร์มนะครับ ฟอร์มที่มาจากไฟล์ชื่อว่า confirm_detail ครับ ไปเก็บลงในตารางอีกทีหนึ่งนะเพื่อเป็นการรับรถนะครับ เข้าไปล้างอีกทีหนึ่ง นะครับผมบันทึกเสร็จแล้วครับ พอเราคลิกหน้าหลักเห็นไหมครับ ก็จะมีคิวรอล้าง1คิว นี่ครับ คลิกเข้าไปดูครับคิวรอล้าง1คิว นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรายละเอียดที่เราได้เพิ่มข้อมูลเข้าไป นะครับผมอ่ะโอเค ในคลิปต่อไปครับก็จะอธิบายเกี่ยวกับโค้ดหน้าพิมพ์รายการ นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ